สวัสดีครับผมวันนี้มาเล่นเกม roblox กันอีกแล้วนะครับวันนี้มาเล่น แบบ Dead Rails กันนะครับ ที่กำลังดัง มาเริ่ม อ่าสี่คนแม่มา ใครก็ได้มา มาดิ เข้ามาหน่อยเข้ามากันหน่อย เข้ามากันหน่อยก็ได้ โอ้ โอเคไม่ไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครเลย อ่าต้องเล่นแบบโซโล่อีกอะ เล่นแบบโซโล่โอเค ใช่เอาทองเอาทองเผาก่อน มา ใช่ไม่ใช่ หรือถ่าน หรือมีเวลาไม่มากอะ โอเค เรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็ เอามาเบนนิดเบนนิด เรียบร้อย เดี๋ยวก็ยัง ไม่รู้วิธีเล่นมากเท่าไหร่นะครับ ใครมีเทคนิคอะไรก็มาบอกบอกได้นะครับผมไม่รู้ เบี่ยงเบี่ยงไปเบี่ยงเยอะเกิน โอเคเริ่ม วิธีเล่นเอ่อคอมที่คอมเลยนะ เทคนิคอะไรก็มาบอกได้นะครับ เป็นมือใหม่ครับ เล่นตามหมวก โซโล่ เลย เอาอันนี้ฟาดก่อน ไม่น่าเลยไม่น่าเลย โอ้ เวลา ดูถูกเวลาครับเมื่อกี้ อ่าไปต่อ ไปต่อเลย เอ๊ะมีมีบ้านนะมีบ้านครับ บ้านหลังนี้ ถ้ามีบ้านนี่น่าจะมีซอมบี้อยู่ ใช่ไหม ด้วยเออเมื่อกี้ก็ลืมเอาหนังสือพิมพ์มา สวยละ ไม่มี อ่า เรามีมีท็อตด้วยนะ มา มีอะไรได้บ้างเผาอ่ะ อันนี้เผาได้ไหม ไม่ได้อีก มานี่ ไม่รู้อันนี้มาเอามาทำอะไรได้เอามาขายได้มั้ง ทอส แล้วก็อะไร เส้นเส้นอะ เผาเลยแล้วกัน ไม่ไม่เป็น อันนี้อันนี้น่าจะบังได้ ตะแกรงตะแคงเข้า โอเคแล้วก็ เพิ่งมีอะไรอีก ไม่มีแล้วโอเค ตะแคงเข้า โอเคมีอันนี้เอาโอ้ย no หนึ่ง นี่มันล้มอ่ะ ทำไงมันถึงจะไม่ล้มครับ ทำไงถึงจะไม่ล้มเนี่ย โอเคมันไม่ล้มละ นะครับมืด อุ้ย มันมีอะไรเข้ามาในในรถไฟ อุ้ย ก็มีบ้านมีบ้านอยู่ครับโอเคตอนนี้คือ เจ็ดพันแล้วเจ็ดพันเมตร อาหารจะหมดแล้วอ่ะไงดี มีก่อนไหม ตัวรายการไม่รู้ผมไม่แวะดีกว่า บ้าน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  โอ้ยไอเสียว เฮ้ย ตาย โอ้ย โอ้ย จะแตกอยู่แล้วอ่ะ เอออะไรโอเคแบนเนตแบนเนต ฮิวโฮส เอ้ย ฮิวก่อน โอเค ซอมบี้ดักรอเต็มเลยอ่ะทำไงดี จะแตกแล้วครับ <laughs> สู้กับซอมบี้มา ไปเผาได้เผาอ่ะ ศพซอมบี้อยู่ เอาเผาเลื่อน กะ กีกะของเอ้ย ไหนเนี่ยเผาไม่ได้อะมันทำอะไรได้อะ จะขายได้อะ เดินทางต่อเลยครับ ไปละถึงหนึ่งหมื่นกันละ อุ้ย นี่แหละ ครับ อ่าถึงละหนึ่งหมื่นตรงนี้ หนึ่ง มีเงินแดงไหม โอเคหนึ่งหมื่นแล้วเย้ มีอะไรไหม มา นี้ ไอเจกัน ไอเจกันเนี่ยมันคืออะไรก่อน ขายได้ไหม อ่าขายได้ขายได้ห้าบาทห้าบาทเก็บเก็บเก็บ มีห้าบาทเองเงิน <laughs> เงินมีห้าบาท โอ้ย หายเดี๋ยวปวดหัว มีอะไรฮอตเหรอ ฮอตเป็นแสงสว่างตอนกลางคืนเก็บ ไม่ถอยดีกว่าไม่ถอย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลางคืนนี่ซวยเลย <laughs> ตอนกลางคืนซวยอ่ะเม็กซิโกเจ็ดหมื่น เมตร เจ็ดหมื่นกิโล ไม่มีอ่ะครับ ไม่มีเงินเลยทำไงดี ผมไม่มีเงินเลยครับ นี่อะไร ว้ายกลางคืนอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ยไม่ชอบตอนกลางคืนนะ อุ๊ยอะไรอ่ะ อะไรไม่รู้อ่ะ ขายได้ไหม <laughs> เอ้ยได้ได้ได้โอเค เดี๋ยวคุณ ไอ้ละซวย อ๋อไอ้นี่ช่วยยิงโอเค มันช่วยยิง อ้าวแบบนี้ก็สวยดิ เย้ อ้าวมันปกป้องให้โอเค แสดงว่าเราก็ฟาร์มของที่นี่ได้ดิครับ ห้าวอ้าว หมาป่าเดียวดาย ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาขายเอามาขาย <laughs> ไม่ได้เอามาเผา ติดติดติด <laughs> เรียบร้อย มาปืนอยู่ไหนน่ะ คืออะไรอ่ะ เสียงอะไรอีกแล้ว อยู่ดิ เฮ้ยหยุดหยุดหยุด อย่าดิ เดี๋ยวเอ็มโอเค เว้ย วุ้ยอาฮ่า อ่ะย้อนกลับก่อน ขอย้อนกลับก่อนแล้วกัน โอ้โหตอนคืนแล้วเอ้า โอ้โหสีเลือดด้วยสวยละ แวมไพร์เกิดแน่ มั้งนะ สวยแล้วครับไม่น่าเดินมาเลย ลงไปลงไป ครับ ก่อนครับ เออ แตกแล้ว ตัวใครตัวมาแล้วอย่างเงี้ย โด ไม่น่าเลยครับไม่เป็นไร โอเคโอเค อย่างนั้นก็หนึ่งหมื่นแล้วกันนะครับ I don't care I don't care ครับ ไม่คิดกัน ก็เออวันเนี้ยหนึ่งหมื่นแล้วนี่ เป้าหมายวันนี้ believe เลย โอเค Dead Rails รอบหน้า สองหมื่นให้ได้ ครับ โอเคทุกคนก็ขอลาไปก่อน ทุกคนก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวบ๊ายบายครับ อีสองเดี๋ยวเจอกัน